เฮ็ดหน้าบ่
กินนะอืม
<laughs>
ก็งึก็ขำก็งึ
อืม เดี๋ยวหาแต่พูดต่อ ของของแม่นะพี่น้องตัวนี้นะ พากันได้พอเจ้าบ่มันนี้เนาะ เบิ่งหากุดตามแต่ตัวนี้เลยพี่น้อง เป็นแตะเลิกๆแล้วก็ขุดหาเลาะขุด อืม
นี่นะนี่นะ
อืม ไหนพอเจ้าพอปนกระปูแน่พี่น้อง อืม มีคุดแต่ต่อ สบายดีนะพี่น้องเด้อ มากุดเคสนำกันนะพี่น้องเอาไปเบิ้งเมื่อกี้นี่ พากันช่วยได้จึงได้มา มานี่พากันมาแล้วอ้าวไปแล้วแม่ พูดดูคุณทางหน้าเจ้าคุณ ได้บ่ ขุดเคสพี่น้องเด้อ เมื่อยนั่งพักก่อนเด้อแม่เป็นกุดต่อ <laughs>
โอ้โห
วอจนบ่ดังละคอจนแหบละ ขุดลาย บ่เห็นซ้ำบ่แม่ โอ้ย มาสิเบิ่งแตะตัวนี้ก่อน เดี๋ยวๆพี่น้องมาเบิ่งแตะตัวนี้ นี่ ว้ายตัวนี้ แตะตัวนี้สิลองเบิ่งแตะตัวนี้ก่อนเดี๋ยวสิขุดต่อพี่น้องเลย บ่เห็นบ่
เอ้ย
หึ ตัวตัวเดียวนั่นบ่แม่
อืม เขาดึกไป อืม
เอาเซมเฮานะบ่ขุดนะ เฮ้ยฉันว่าก็สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องมัน เมื่อยละ ค่ำละ
เขาดึกมาคือ
ยกคำบ่เบิ่งขุดจนสุดพี่ อ้าวปุดไปเลย
อืม
อ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้บ่
เอาก็เดี๋ยวนี่
<laughs> อืม หาเขียดตั้งแต่พูดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วหากะมาหาอีกมื้อนี้ ช่วงหนึ่งนี่ฝนตกฝนตกเราบ่ได้ไปหากุดเขต
มันไปเยอะเนาะ
พากันพักผ่อน มื้อนี้ก็มาสองคนพี่น้องแต่ว่าสองไม่รู้เด้อมื้อนี้
อืม
อ่ะไปเลย ดองไปพุ่นบ่ แม่นบ่เฮาหันมันวนไปสองพุ่นบ่
อืม
อ้ายแค่หน้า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  ไว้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 
อือ
เนี่ยตุลาตุลาโอ้ยเฮาปลาเลยพี่น้องก็เป็นนี่ไง เฮาปลาเฮานะขี้งอหาแล้วบัด เบิ่งพากันเลาะมือเลยพี่น้องบัดนี้ กองก็สั้นๆ เมื่อยแหงละ <laughs> หาเลาะมือพี่น้องบัดนี้ เบิ่งผลสรุปที่พากันมือแล้วพี่น้องเบิ่ง
วนขึ้นหาโก
นี่นี่ได้พอแกงเนาะแม่ได้พอแกงเหินเฮาเนาะ ได้หลายเติบได้นี่ของแม่สาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนนี่ ได้หลายเติบเด้ นี่ ได้พอแกงเท่านึง ช่องเธอพูดหรือว่าขันเหินเฮามันสามคนนึงเนาะ
อืม
เด้ตัวนี้มันของ สาวผู้ไทยนี่
อืมหาเกิบ
หลายเติบมีกระปูแน่เอามาป่นสกันพี่น้องมันได้กระปูอย่างนี้แซ่บๆเลยพี่น้อง
บ่เห็นหูมั่ง
นี่ เป็นหูกับหูน้อยแล้วเป็นกระปูน้อยกันหู